สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีค่
ค่ะ
ั บยินดีต้อนรับเข้าสู่
ะ
woowreact อ้าวไม่มีใครเลยพูดเลยพูดคนเดียวเลย
<laughs> นี่แหละเลิศเพราะว่าเราเก็บแรงไว้กรีดซีรีส์วันนี้มา
ไป วันนี้
react ซีรีส์เรื่อง
ไหนเฮียบอกไม่ชอบเด็ก
ไหนเฮียบอกไม่ชอบเด็ก
เออพอจะยัง
มันต้องอย่างเงี้ยเราจะเริ่มกันที่ EP 2 เลยเพราะว่า EP แรกเราไปดูที่โรงมาละ
อ่า ดูเลย
เรา
เอา
เนาะ
เกริ่นหน่อยไหมว่าความสัมพันธ์เป็นยังไงเผื่อบางคนไม่ได้ดู
อ่า
EP 1 กับเราหน้าที่นี้เป็นของพลอย
อ่ะ
<laughs> ขอแบบสรุปรวบรัด
ขอสรุป
โอเคก็คือความสัมพันธ์ก็คือคู่แรกก่อนนะที่สองกับวินเนี่ยรู้จักกันอยู่แล้ว
ใช่
แล้วก็เคยมีความสัมพันธ์อีอ้ออีอ้อกันแล้ว
เออ
ก็คือมีการตำแตง
ทีนี้
โอ้ my
คือมีการ
สอนกันตำน้ำพริก
โอ้
ที่บ่อปลาคาร์ฟ
โอ้
ก็คือกินแซบกินได
ย
กินแซ่บกินไดกัน
กันจากนั้นเฮียสองก็หายไปแล้วก็
ใช่แล้วจาวินก็รู้สึก
ติดใจ
ติดใจ
รสมือนี้มันคือรสมือที่คนเคยใช่แล้วก็หลังจากนั้นก็กลับมาเจอกันในที่ฝึกงานแล้วก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้น
เป็นความสัมพันธ์ของพนักงานออฟฟิศกับเด็กฝึกงาน
ที่ เออ เออ
ที่เขารู้จักกันแล้วแต่ว่าเขากลับมา
เจอกันในออฟฟิศ
เจอกันในออฟฟิศแล้วก็เหมือนจะมาสานสัมพันธ์อีอากันต่อเติมกันขึ้นมาบ้างหรือเปล่าอันนี้เรายังไม่รู้ไงต้องติดตามชมใน
ER
EP ต่อไปแล้วไงแล้วก็ขออนุญาตนะฮะช่องเราก็คือชิวๆนอน
ขอนอน
ขอนอน
ดู
เนาะค่ะ
เพราะว่าซีรีส์ยาวมาก
โอเค
ป้าย
แต่ก็ดูเสยะยิ้มอยู่นะ
ดูแบบสยายยิ้มดูสะใจอ่ะ
ดูสะใจ
มึงกล้ามายุ่งเมียกูเหรอไอ้สัตว์เฮ้ยใครเมียมึงวะนี่ไงเมียกู
ทำไมอ่ะ
อะไร
โอ้
เออ
ยต่อยตีเป็นด้วยอ่ะ ตายละ
ไม่เป็นไรบ้างไหม
ดูเลิศอ่ะ
ไม่พอหน่อย
ไม่
เจ็บอะ
แต่บางทีก็ชอบเปิดผมป่ะ
มึงอย่ามาสำออยจริน มึงเริ่มก่อนนะ
แล้วใครจะไปรู้อ่ะพี่ว่า
คือเซอร์ไง
ไอเด็กนั่นมันจะมีผัว
ทีหลังมึงก็แหกตาดูก่อนดิ เป็นไง อยากเอาชนะกูอะ
รู้ได้ไง
ได้ตีนอย่ามาแทน
เลิกบ่นได้ยัง
เออ
แล้วทำไมทำหน้ากันนะ
เขายิ้มมั้งได้ไหมอะ
ทำไมอยู่ พี่ถึงคิดมาช่วยผมอะ
เออมีความสุขป้าวะ
ตอนผมโดนต่อยพี่ยังยืนมองเฉยๆอยู่เลย
โดนสั่งสอนบ้างก็ดี
เออ
เขาเป็นห่วงเขาเป็นห่วง
จะได้รู้ว่าเวลาผู้ใหญ่เขาพูดอะควรฟัง
เอ้
ว้าวแก่มากแก่มาก
ย
พี่บอกอะไรตอนไหน
ผู้อาวุโส
พ่อปะคะ
ผู้อาวุโส
กูบอกว่ามึงยังจูบไม่เก่ง ก็แปลว่ามึงยังไม่ควรไปจูบกับใคร
มูจุมาก
มันห้ามได้ด้วยเหรอ
ในเมื่อมึงไม่เชื่อฟังอ่ะ ก็ปล่อยให้มึงรับรู้รสตีนไปอ่ะดีละ มึงจูบห่วยมากเลยรู้ป่ะ
อุ๊ย
เอ้า
อุ้ย
ผมจูบแย่ขนาดนั้นเลยเหรอพี่
โอ้ยสงสารน้อง
ถ้ามึงคิดว่าการจูบอ่ะ คือการเอาปากไปครอบอีกฝ่าย แล้วดูดเหมือนปลาซักเกอร์หิวอาหารเนี่ย มันก็ห่วยแหละ
ผมโคตรอายเลยอะ
เหนื่อยจะคำ
แล้วภาพมันขึ้นมาเลยอะปลาซักเกอร์
ให้กูสอนจูบปะล่ะ
ขอบคุณนะคะพี่สอนพูดซะเห็นภาพ
อืม เอาดิ
โอ้โหพร้อมเวอร์
คือชียังเหมือนยังไม่ได้มีอะไรกันเลยปะใช่แค่ตำแตงใช่ไหม
เออหรือเคยมีอะไรก่อนนั้นปะ ไม่เคยปะ
เป็นครั้งแรกปะ
ว้ายว้ายว้าย
โอ๊ย
ปลาซักเกิล
ไม่ได้
อุ้ยน่ารักมากเลยอะ
น่ารักจริงมูโจะ
มึงจะรีบไปไหนเนี่ยจวิน นี่มึงจำที่กูสอนไม่ได้เลยเหรอ
เออ
เออ
ใครไปจำได้อะ
เออ
งั้นปกติมึงทำยังไง
เฮ้ย
ทำให้กูดูหน่อย
ว้าย
ว้าย
โอ้ my god โอ้ย โอ้ยโอ้ย ไม่ได้หรอกเนาะ
โอ้ my god เขาไม่เห็นเหมือนปลาซักเกอร์เลย
เอ้ยอะไรอ่ะอ๋อ
ก็ดีขึ้นไงมันเกิดการเรียนรู้แล้ว
เออ
เออเออได้ได้
เขายังไม่เห็นสอนเลยเลยนะ
ได้ เออนี่
เออ
ไม่ได้สอนแล้วป้าเนี่ย
เออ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 
นะให้ลองทำก่อนให้ลองทำก่อน
แค่นี้เหรอ
เฮ้ย
ฮะ มีมากกว่านี้อีกเหรอ
อันนี้มันเพิ่งบทที่หนึ่งไง
เออเดี๋ยวมันจะมีอีก
รีบร้อนมาก
ก็ผมไม่อยากใช้ลิ้นอะ
อะ
อ่ะ
เออ
ทำไมวะ
โอ้ย
เวลาใช้ลิ้นแล้วพี่ชอบมีอารมณ์
ว้าย
ว้ายเฮ้ย
อืม
แล้วถ้ากูไม่ใช้ลิ้นน่ะ
จริงเหรอ
เรารู้ได้ไงว่าเขามีอะไร
แล้วมึงจะเล้าลมยังไง
เออเรารู้ได้ไง
อืม
ถ้ามึงทำให้กูเคลิ้มได้
อืม
ถ้าเขาว่ามึงอะ ลบความสบประมาทของกูหมดเลยนะเว้ยจวิน
โอ้ my god
เออมันต้องเอาชนะเนาะ
อืม
เฮ้ย
ตั้งหลักก่อน
สู้ลูก
อืม
อ้าว อ้าว
ใช่ได้
ช่วยด้วยเฮ้ย
อ้าว อ้าว
โอ้ขนาดนั้นเลยขนาดนั้น
โอ้
อ้าว
อันนี้ไม่เรียกจูบปะคะเรียกกิน
เออ ปลาซักเกิลไง
ปลาซักเกอร์ โอ้โอ้ตายแล
โอ้โห้
ว
อืม
อื
ฮะ
ม
โอ้ตาย โอ้ my god
มึงต้องค่อยเป็นค่อยไป
เออ
อย่ารีบ
เออ
เก่งนะคะ
เก่ง เก่งเกิน
เรียกตัวพ่อ
มันแย่มากเลยเหรอพี่
ว้าย
มึงไม่ต้องห่วงเลย เดี๋ยวกูสอนมึงเอง
Not.
รับรอง
ดนตรีมาละ
มึงเก่งแน่
Oh my god.
โอ้
โอ้ย ช่วยด้วย โอ้โห โอ้ เพลงคือแบบ Fifty Shades of Grey
อืม
มาแล้ว Oh my god โอ้
โอ้ยหัวเหมือนเพนกวินจักรพรรดิ
โอ้ยตายแล้ว ฮะ
โอ้โอ้โอ้
อ๋อโอ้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 ยเฮ้ย โอ้โห โอ้ตายแล้ว อันนี้คือทำอะไรกันนะ
ทำอะไร
ทำอะไรล่ะเอฟ
เอ๊ะทำอะไรล่ะ
ตำน้ำพริก
ตำน้ำพริกอีกแล้วเหรอ
เออ
โอ้ตายแล้ว ฮะ Oh my god
โอ้ย
พี่
กลัวแล้วอ่ะอันเนี้ย
อะไรอ่ะ
เอาไปกินระหว่างวัน
โอ้โห
โอ้
ขอบคุณครับ
เฮ้ยพี่สอนเลิศอ่ะ
เออว่าไงวิน
หายไปเลยสัตว์ เสร็จไปกี่น้ำละ
กูเลยไปออฟฟิศ
มึงตอบไม่ตรงคำถาม บ่ายเบี่ยงแบบนี้แสดงว่าตกลงมึงได้คนใหม่เหรอวะ
เออ กูได้คนใหม่ไอ้น้องป๊อปอะช่างมันเถอะเฮ้ยมึง คือกูอยากจะบอกว่าประสบการณ์ใหม่เลยมึง กูไปเจอเขาหน้าห้องน้ำเว้ยโคตรดี ครั้งแรกกูเลยที่กูแบบรู้สึกดีแบบเนี้ย
เรื่องแบบเนี้ยมึงปรึกษาเฮียสอนเลยรายเนี้ยเขาเด็ดจริง ใครๆก็บอกว่าลีลาบนเตียงของเฮียเนี่ยคือที่สุดละ
เออ
ยังไม่ระหว่างวันเลยหมดแล้ว
เก็บไว้กินตอนที่
เริ่มทำงาน
ยังไม่ถึง
กูให้มึงกินตอนไหน
ระหว่างวัน
อันนี้ตอนไหน
ระหว่างวัน
ก็ระหว่างวัน
เออ
ฮะอะไรนะฮะ
ใครวะ
อะไรของพี่
เออ
แต่ดูเหมือนน้องไม่คิดอะไรจริงๆเนาะ
มันมาของจิน
เออ
กูเห็นมันลงจากรถเมล์แล้ว เดินอยู่ข้างถนน
เอา
สงสารก็เลยเก็บมา
เป็นเพียสอนสุด
ใส่แมสทำไมอ่ะ ไม่สบายหรือเปล่า
เออ
ครับ
ไหวไหมเนี่ยจินถ้าไม่ไหวบอกเฮียเลยนะ เดี๋ยวเฮียเซ็นใบลาให้
ๆ
นี่ตัวร้อนหรือเปล่า
โอ้โหห่วงเกิน
มึงจะมาขวางกูทำไมเนี่ยไอ้กูดูน้องมันหน่อยดิ
กูถามมาแล้วมึงบอกกูไม่สบายอ่ะ แล้วมึงจะมายืนในไมจุ้นเข้าตึกไปดิ
เออ
เข้างานสายไม่ให้ผ่านฝึกงานแม่งเลย
ไอ้เป้เอ้ยกูไปด้วย ไปก่อนนะเฮียสวัสดีครับ
มึงไปคุยอะไรกับไอ้พุทธตรงไหน
ก็เฮ้ย เดี๋ยวมีคนเห็นรอยหรอก
กูแค่ขอดูแผลมึงก่อน
แล้วจะดูไหมบ่อยๆตอนเช้าเห็นแล้วเนี่ย
เออ มันไปทำงานไป มาฝึกงานมันชอบอู้จังวะกูก็ไม่ให้
เออ คนแก่ขี้บ่นนะวะ
แล้วทำไมเด็กมันชอบอู้จังวะ
ใช่ ชอบอู้อืมไปแล้ว
ทวิน
อะไรอีก
มาจูบหน่อย
เชี่ยพูดเฮียอะไรพี่เนี่ย
ถ้ามึงอยากเชี่ยวชาญนะมึงก็ต้องฝึกบ่อย
เฮ้ยไม่ชอบละ
ไม่เอาอะ
มาพักคุณ
เวลางานอยู่ด้วย
ๆไม่มีใครเห็นหรอก
เออ เห็นว่าเป็นการฝึกเฉยๆหรอกนะ
อืม
โอ้ย
พี่น้องก็ยอมเกิน
โอ้ย
โอ้
เออ
หันไปมองอะไรอ่ะ อุ้ย คือมันทำไมมันเป็นหิวมันอะไรวะ
กินไม่อิ่มสักที
กินไม่อิ่ม
โอ
เลย
สักทีอ่ะ
้ ปากเปื่อยหมดแล้วนี่
จริง
เอา
อ้าว
ก็ชอบ
ผมก็ชอบ
เอาน้ำเร็วพี่ยุ่น พี่ต้องกินน้ำค่ะเฮียไทย
เฮ้ย จะแดกไม่แดก
อ่ะ
อืม อืม
อุ้ย
คู่สองนี้คือตกหลุมรักกันง่ายมาก
ความรักยังไงวะ ได้ตลอดเวลาเลยอะ
เออ
มึงเป็นไรเนี่ย
หมดแก้วแล้ว กินนานมากค่ะ
แบบนี้ก็เหมือนมึงกับกูนะ
จูบกันทางอ้อม
จูบกันทางอ้อมเลยปะ
โอ้โห
เขียนบทไปเนี่ย
ไอเวน
มักน้อยมากเลยค่ะ
พูดอะไรของมึงไม่รู้เรื่อง
เออ
มักน้อยสุดๆอีกคู่หนึ่งคือปากจะเปื่อยแล้วเย
แดกแดกไปเลย
เออ
นี่ยังมาจูบหลอดทางอ้อมอยู่อีก
เออ
คุณอา
สลับกันไง ไปไม่ได้กลับบ้านไม่ได้
นั่น
อ้าว
น่า เข้าแก๊ป
พี่สอนอยู่ไหนนะ
มันเข้าแก๊ป
เอาละ
นั่น
มันเปลี่ยนอะมันน่ารักเกิน
เออ นั่น
มึงไปทำเหี้ยอะไรมาเปลี่ยนมึงมา
วีนอีกแล้ว
เออ
อาบน้ำ
โอ้โหเอาเสื้อไปอีก
สเวนบ้านหลังคารั่วเหรอ
เออเออถือเสื้อผ้ามาเลยรู้เลย
เออ
เอาเสื้อไปใส่ ส่วนตัวเนี้ย เอาไว้ใส่ที่ออฟฟิศนะ
โอ้
อากาศมันหนาว
ตายละ มีแต่คนดีเนาะ
ขอบคุณครับเฮีย
ว้า
อ๋อ
ย
ไม่โอเง
ว้ายไม่เอาก็ได้
ไม่เอาด้วย
เอาอีกแล้วว่าแน่เลย
เดี๋ยวเข้าคอร์สอีกละ
เดี๋ยวเข้า
คอร์สนั่นนั่นนั่นเข้าคอร์สแล้วทำไมไม่ไปเปลี่ยนในห้องน้ำอ่ะ
น่า
โอ้ย
อีพี่สอนก็คือเข้าห้องน้ำเก่งมากวันวันหนึ่ง
จริง
พี่สอน
เออ
เอาเสื้อมา
ทำไมมึงต้องไปตากก่อนในตัวเปียกขนาดนี้นะ
เอ้า
ก็มัน
ก็ฝน
สุดวิสัยอ่ะ
พักเที่ยงแล้วอ่ะ
นี่มึงยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงจริงเหรอกูไม่ได้บอกว่ากูจะซื้อให้มึงสักหน่อย
ผมก็ไม่ได้รอพี่เหมือนกันแหละงานมันเยอะ
เดี๋ยวเย็นนี้กูพาไปเลี้ยงถ่ายโทษเลิกงอนกูด้วย
บ้า
ใครงอนไม่ได้งอนพี่ซะหน่อย
แล้วให้หน้ามึงบึ้งปากมึงเบิ้ลของไง
ไม่หายว่าปากไม่มีวันหาย
ทำไมชอบมาจับปากแบบนี้วะพี่
เออ
แล้วมือไปจับอะไรบ้างก็ไม่รู้
เออ
ก็ของมึงไง
ไอพี่สอน
เอาอีกแล้ว
ถูกอีกแล้วไม่ปากไม่หาย
ไม่หาย
เดือนหนึ่งก็ช้ำไปอยู่นี้
เฮ้ยกูไว้ดูเสื้อแป๊บนึง
ซื้อให้เปลี่ยนปะไม่อยากให้ใส่เสื้อ
เออมันไม่ได้
โอ้
หรือว่าอะไร
เฮ้ยพี่ ตัวนี้โคตรสวยเลยอ่ะ
มึงอยากได้หรอ
เออเท่าไหร่อ่ะ
แต่ตังค์
2,500ครับ
เออ
ตังค์ต้องไม่พอแล้วไม่อยากได้
2,500นะคะ
แล้วเก็บแล้วเดี๋ยวป่าเปย์เอง
ป่าเปย์เอง
เดี๋ยวป่า
ซื้อให้
เดี๋ยวป่าซื้อให้
รวยๆอ่ะ
ไม่ซื้ออ่ะ
เอา
มันแพงอ่ะพี่ ช่วงนี้ต้องเก็บเงินด้วยอ่ะ
ถ้าชอบเดี๋ยวกูซื้อให้
เออไม่เอาอ่ะมันแพง
ขนหน้าแข้งมึงไม่ร่วงหรอก
รวยอ่ะเลิศ
หยิบหลายๆตัวเลยหยิบหลายๆตัวเลยไม่ต้องปฏิเสธ
เนาะ
เอาให้ร่วงไปเลย
จึ้งมากอะซื้อเสื้อให้จึ้งเลย
นี่
นี่จะมาเรียกเก็บเงินทีหลังผมไม่มีเงินคืนนะพี่
อืม
พูดมากว่ะผมก็จูบปากเลย
เอาอีกแล้ว
โอ้ยตายแล้ว
เฮียครับคุณลูกค้า
ชอบแก
ขอบคุณนะครับ
อีกตัวได้ไหม
นั่น
นี่ไปเลยผมไม่จ่ายเงินให้นะ
เออ
ไป
ป่า
ปะ
จุยจุย ถึงแล้ว
ขอบคุณนะพี่
เป็นช่วย มึงอย่าลืมกินยาเลยนะ ตรงแล้วร้อน
อ๋อผมไปนะ
เราไม่มีกูสนาคิดหรอ
เออ
เอ้า
พอละ พอ
เขาก็จูบกันเยอะแล้วทั้งวันแล้ว
ใช่เขาจะเดี๋ยวก็ว้าวมาจูบข้างหลัง <laughs> อีกที
ไอ้สำคัญกูในคิดเนี่ยทำไมไม่มี
เอาเถอะเออจริง
พอแล้วส่งพอแล้ว
อันอื่นเหรอไม่ต้องจูบอันเนี้ยต้องจูบไง
จูบส่งเนาะ
คนที่
ว่าคน
ไม่ชอบ เป็นห่วง
ๆอ่า
อ่า
ได้ ไม่มีใครจะสั่งจากคนที่ไม่ชอบวะมีแต่จะสั่งจากคนที่ชอบเว้ย
เออ
เอ้า บ้านอยู่ที่ไหนเนี่ยขับรถเปิดประตูเนี้ย
รวยกันจัง
ถ้าเราเปิดประตูเนี้ย
ขอบใจมากนะเว้ยที่มาส่ง
ชิว
มึงนอนนี่ก็ได้นะ
อยากขึ้นไปหาอะไรกินก่อนเปล่า
เอา
แล้วค่อยกลับ
ๆก็ได้นะ
ไป
ว้าย
อ่ามีเท่านี้นะมึง ลองท้องไปก่อนแล้วกัน
แค่นี้ก็อร่อยแล้ว
ตายแล้ว ตายแล้ว
ดูหนังโบราณมาก
ทำไมดูอย่างนี้อ่ะ มันยังไงนะ
ดูในทีวีเครื่องชักภาพ
อุ้ย
คือทีวีแบบ
อินด้วย
นั่นอิน
ชอบดูหนังเก่าเป็นวินเทจ
เอาวินเทจ
เป็นเก๋ เป็นเก๋ เห็นไหมตกหลุมรักเลย
อืม
ตกหลุมรักเลย
นั่น
ฮะ
เอ้า
จูบเลยน่ารักเลย ปันงง
นั่น
เออ
เดี๋ยว มึงทำอะไรเนี่ย
เออเออ
เออ เออ เอา เอา
อ๋อ
เอา
มึง
เอ๊ะ
ทำอะไรแต่ยื่นหน้าไปทำไม
เดี๋ยวนะมึงทำอะไรแต่เนื้อหน้าเข้าไปจูบ
เออ นั่น เออ
อะ
อ่าเขินเขินเขิน จิกหมอนเลย
My God แตกต่างจากคู่เมื่อกี้เนาะ
อันนี้ฟิลนุ่มนวลไง
ทำไมวะ อันนี้คือแบบ
เออ
เออจูบบนจูบล่าง
เออ
เฮ้ย เอ๊ะ
โอ้ยตายตาย
เป็นใสๆเนาะคู่นี้เป็นแบบรักใสๆแต่ยังไม่ได้เป็นแฟนกันใช่ปะแบบแค่แบบชอบกัน
เออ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 
เนี่ยฉันอยากรู้ว่าเขาจะคุยอะไรกันต่อจากนี้
เฉย
กลับบ้านหรือนอนที่นี่หรือยังไง
ๆนอนอยู่แล้วปะคะ ไม่กลับแล้วค่ะ
อุ้ยเตะเขาไปเตะเลยเตะ
เลย
ก็สนุกดีสนุกดีสำหรับฉันฉันรู้สึกว่าจูบ <laughs> มีแต่จูบมีแต่จูบจูบจูบ
จูบเยอะ คือสะใจอะ
เออน่ารักน้องโอ๊ตน่ารักน้องโอ๊ตเขาเป็นรุ่นพี่ด้วยนะ
เนาะ
<laughs> เราอินไงเราอินแล้วไงเราเริ่มอินเข้าไปในซีรีส์แล้วรู้สึกว่าเขาแบบ
ตัวน้องอะ inner เขาแบบจีจีฉันชอบเวลาทำปากมูชูมู
เออ
ใช
ชู
จริง
่
เหมือนเขี้ยวเนาะ
แล้วก็ตอนแบบงอนพี่สอนแบบ
อืมแต่ก็ยอมเขาตลอดเลยเนาะยอมทุกตอนแต่เฮีย
เฮียสอนเนี่ย
ทำไมสำนัก
สอน
อยากพาไปรักษา
สำนัก
<laughs> อินทั้งเรื่อง
แล้วทำหน้าไง
อยู่อย่างนั้นอมทุกข์ฉันแต่สำหรับฉันนะฉันรู้สึกว่า
กลัว อืม
ฉันตอนเนี้ยทั้ง EP 1 2มาเนี่ยคือเฮียสอนแทบจะไม่ยิ้มเลยฉันอยากเห็นพัฒนาการของเฮียสอนใน
ใช่
ของการยิ้ม
วันที่เขาอาจจะแบบว่าปลดละปลดล็อกละหรือ
อ่า
เออ
คบกับจวินละหรืออะไรละ
เขาก็ยิ้มอยู่นะตอนห้องแดงมีกระตุกยิ้มนิดหน่อย
เออเออ
อยากเห็นเขาสดใสอ่ะ
อันนี้เป็น feel กระตุกยิ้มไง
เอออยากเห็นเฮียสอนสดใสอ่ะไม่รู้นะว่าเดี๋ยวเราติดตามตัวละครกันว่าท้ายๆเรื่องเนี่ยเขาจะหายไหม
เออ อ๋อคือต้นเรื่องเขาป่วยอยู่
เขาอาจจะป่วยอยู่
เขาป่วยเออ
เออเขาอาจจะหายอะไรอย่างเงี้ยส่วนอีกคู่ฉันพยายาม อันนี้ก็ต้อง feedback เนาะฉันรู้สึกว่าฉันอยากหาที่มาที่ไปของความสัมพันธ์เขาไม่เจอเท่าไหร่
ใช่ นี่ถามตลอดเลยว่าอะไรนะเป็นแฟนกันหรือยังนะหรือยังไง
ฮะ จูบเมื่อกี้นี้ฉันยัง
ยังไงนะ
ฮะ
ใช่
ล้มเมื่อกี้ล้มล้ม
ล้มล้มด้วย
ล้ม ล้มเสร็จปุ๊บ
คือฮะ
อ่ะอีซีนหมูปิ้งใน EP 1ยังจำได้อยู่อันนั้นเข้าใจได้อาจจะเป็นซีนพลาดพลั้ง
เออเออเออ
เอออ่ะ
เออ
แต่ล้มเนี่ย
ค่ะ
ล้มแล้วลงตรงอกพอดีเนี่ย
ขาอ่อนไงเหมือนเพื่อนเรา
อ๋อ
เราคิดว่าขาอ่อนเหมือนเพื่อนเรา
แล้วจูบล่ะ
เอ้า
ก็ feel ขึ้นห้องแล้วไง นี่เห็นแล้วว่า
เขาไปรักกันตอนไหนไง
เออว่ะใช่
เขาก็รักกัน
รักกันตั้งแต่แรก
อาจจะแอบรักกันอยู่แล้วไงแล้วเขารู้สึกว่า
บรรยากาศมันพาไป
อาจจะเดานะว่าอาจนี่รู้สึกว่ามันต้องมีอะไรที่เฉลยนิดนึงว่าสองคนนี้อาจจะแบบแอบกุ๊กกิ๊กหรือแบบอะไรกันมาแต่ชาติปางก่อน
โอ้ยยอม
<laughs> หมายถึงว่าในอดีตสมัยเรียนไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่แต่ไม่บอกใคร
เนี่ยหรอ
อาจจะยังไม่
feel นี้
ตอนนี้มันอาจจะยังไม่รู้หรือเปล่าเดาเดาทางประมาณนี้แหละสนุกสนุกดี
เออ ใช่ สนุกนี่ก็ชอบสนุกดี
EP หน้าจะจูบอีกไหม
ก็ต้องอยู่แล้วปะ
ก็ต้องจูบเขาบอกว่าก็ยังไม่หมดคลาสเขา
ใช่ น้องยังไม่เก่งเลย
อ๋อ
คลาสเขาแต่ว่า
แล้วถ้าน้องเก่งคือจะเกิดอะไร
ก็น้องเก่งแล้วก็ยังไม่จบคลาสตอนนี้คลาสเนี่ยไม่รู้ว่าคลาสเนี่ยมันไปถึงไหนไงเขาแค่บอกว่ายังไม่จบหลักสูตรยังไม่จบหลักสูตรกูไม่รู้หลักสูตรเนี่ย
มันโอ้โห แต่เขายังไม่มีอะไรกันเลยนะเขายังตำแจ่วอย่างเดียวนะตอนเนี้ย
หรอเออว่ะใช่จริงด้วย
เขา EP 1เขาก็ตำแจ่ว EP 2เขาก็ตำแจ่ว
จริงด้วย
เขาต้องรอให้เชี่ยวชาญก่อนเพราะว่าถ้าเชี่ยวชาญแล้วมันจะต้องแบบ
อ่า
มัน ทีเดียวไงมันทีเดียวตอนนี้เราฝึกฝนก่อน
อ่า
เป็นหลักสูตร test ก่อน
ได้ EP 3เริ่มเลยไหมยังโอเคฝากซีรีส์หน่อย
ก็ฝากซีรีส์ไหนเฮียบอกว่าไม่ชอบเด็ก
เออ
ดูได้ทางช่อง9เนาะตอน 5 ทุ่มวันอาทิตย์แล้วก็สำหรับใครที่อยากดูอันค่ะแซ่บ
แซ่บจริง
แซ่บแซ่
อืม
อันนี้ confirm
บ แซ่บก็คือดูได้ที่ไอเฉยเย่
อืม
เวอร์จริง
วันอาทิตย์ 5 ทุ่มเหมือนกัน
อืม
อ่า
สมัคร ICE เลยรอดูเลยจูบจูบอยู่นั่นจูบช่ำ
เออ คุ้ม
จูบ
คุ้มจ่ายเงินคุ้มเลย
สุดๆนี่ยอมนี่พูดเลย
จริง
ปากเปื่อย
จริง
ปากที่มุมแผลที่มุมปากไม่หายแล้ว
ไม่หาย
แต่ที่ดูดูมาเรื่องนี้แซ่บจริง
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ คอมเมนต์พูดคุยกันว่า เดาเรื่องเนาะใครอ่านนิยายเป็นยังไงใครไม่อ่านรู้สึกยังไง
ใครที่อ่านก็มาบอกหน่อยว่าเฮียสอนจะเลิกเป็นไบโพล่าเมื่อไหร่
เออจริงเฮียสอนจะเลิกเป็นไบโพล่าเมื่อไหร่
หรือว่าน้องจะวิ่งจะทนไม่ไหวพาไปรักษาเลย
อืม
เหนื่อยแล้วเอะอะด่าอย่างเดียว
แล้ว ขอคอมเมนต์ด้วย
ไอ้เฮียไทย
เฮียไทยรักกับ
เฮียแชมป์นี่
เฮียไทยเฮียไทยใช่ไหม
เอาเฮียแชมป์เหรอ
เฮียไทยกับเฮีย
เฮียไทยกับเฮียแชมป์เนี่ยรักกันตอนไหน
เออ
กี่โมง
เออ
แต่ไม่เป็นไรเรา happy เราชอบเขาแค่ละมุนตุ่น
เออ เออเออ
จูบกันก็โอเคละ
จู
ลงมือตุด
จู
โอเค
จบแล้วบ๊ายบายทุกคนนะ